ทุกคนเปิดสวย สาวไทยของเรานะคะ ประเดิมสนาม 2 CV League 2025 วินฟุกเวียดนามไปเก็บ 3 คะแนนไปได้นะคะ ประเดิมแบบสวยงามมากถล่มอินโดไป 3 โบทุกคน 3 เซตรวดเลยนะคะ สกอร์ 25-16 25-16 แล้วก็ 25-21 นะคะ โดยที่โค้ชพี่ออสของพวกเรานี่ก็ส่งชุดสำรองลงไปนะคะ เรียกว่าชุด 2 แล้วกันนะคะทุกคน เพราะว่าเก็บชุดหลักเอาไว้นะคะตอนแรกนึกว่าจะได้เห็นบุ๋มบิ๋มเล่นซะแล้วนะคะ ส่งน้องดาวกติกาลงหัวเสาส่งดาวกติกาลงไป แล้วก็น้องออมสินนะคะศศิภาพรนะคะ แล้วก็ส่งพี่ชมพู่ลงไปเซตก่อนนะ แล้วก็ลิเบโรเป็นน้องแบมนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะบอลเร็วนะคะ ก็ส่งน้องไก่ชิกกี้ลงไปหายดีแล้วนะนิ้ว แล้วก็น้องโบกัญญารัตน์นะคะ แล้วก็บีหลังเน่ส่งน้องโมเมลงไปก็ทุกคนของเราก็เล่นได้ดีมากๆเลยนะคะ ก็เก็บไปได้ 3 คะแนน แล้วก็เซตที่ 3 นี่โอ้โหดาวก็ตีแบบตุ้มตามตุ้มตามตีฉีกตีตรงตีฉีกตีตรงก็นับได้ว่าเด็กๆมารอบนี้นี่ผิดหูผิดตาไปนิดนึงเลยทุกคนนะ ก็เอาใจเชียร์กันต่อนะคะสำหรับสาวไทยของเรานะคะ และแน่นอนค่ะ พรุ่งนี้นะคะ1ทุ่มตรงห้ามพลาด เราจะเจอกับฟิลิปปินส์นะคะ และบิ๊กแมดบิ๊กแมดบอกเลยบิ๊กแมด เราจะเจอกับสาวตู้เย็น เดี๋ยวเราดูนะคะ ไม่ดราม่านะคะ แล้วก็ save น้องพิมพ์พิมพิชยาด้วย ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวของสาวไทยได้นะคะ ที่ช่องของพี่โจนะ JOE fit&fun กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ ขอบคุณทุกไลค์ทุกใจทุกเมนทุกการติดตามทุก Super Thanks ทุกการกดสมัครสมาชิกช่องและทุกการช้อปปิ้งขอบคุณครับไทยแลนด์โบบาโบบา